สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องนะครับหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะฮะก็กลับมาพบกันนะสำหรับในคลิปนี้กันแล้วนะครับคลิปชุดสรุปนะในงวดที่แล้วก็เสียดายนะครับก็มีเด่น3อยู่เนาะแต่ไม่ได้จับให้3 4นะครับซึ่งใน3 4เนี่ยนะครับในงวดวันพุธเนาะให้ไปคู่เดียวนะครับแต่มาออกวันศุกร์นะครับเลขออกย้อนหลังนะครับเนาะอ่ะก็งวดนี้นะครับก็ขอให้เข้าตัวเน้นแล้วกันนะครับท่านไหนที่เป็นแฟนๆ FC ตัวยงนะครับก็จะได้ในชุดสรุปเน้นๆนะครับฟันตัวเดียวนะครับเนาะแล้วก็ให้ไปเม็ดเดียวนะครับเนาะอ่ะยังไงก็ติดตามกันได้นะครับใครที่เป็นแฟนๆ FC ก็จะได้เน้นๆน้อยๆคู่นะครับอ่ะมาดูในชุดสรุปกันเลยนะครับเนาะแต่ละสูตรที่หลายๆท่านนะครับได้ดูผ่านๆไปนะครับเผื่อบางท่านอาจจะพลาดในคลิปไหนสูตรไหนไปก็จะมาสรุปโดยรวมเลยนะครับสำหรับในงวดที่แล้วนะครับก็สูตรก็ไม่มีสูตรที่เข้านะฮะสูตรนี้ก็จับผิดนะฮะเนาะมันต้องเป็นหลักร้อยต้องเป็น2เนาะเดี๋ยวผมไปใส่5นะครับ ต้องเป็น2 4 7เนี่ย แสดงว่าไม่เข้าสักสูตรเลยนะในงวดที่แล้วนะครับก็มีแค่ในตัวเด่นนะครับที่เข้าไปอ่ะนะครับมาดูในวันที่25กันนะครับแต่ละสูตรจะยังกลับเข้ามาไหมนะครับเนาะถ้าไม่เข้าอีกก็คงต้องเปลี่ยนสูตรนะครับเป็นช่วงเวลาที่สูตรมันเข้ามันก็เข้าช่วงที่หลุดก็หลุดยาวๆนะครับ สูตรแรกนะครับสูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะครับในงวดนี้นะครับงวดที่แล้วให้9นะครับเนาะสำหรับงวดล่าสุดก็ให้ไปในที่ใน0นะครับวิ่ง0นะครับ0ตัวเดียวเลยนะครับหรืออาจจะเป็นเลขใกล้เคียงเนาะก็อาจจะเป็น9ไหมนะครับหรืออาจจะเป็นนะครับในที่ใน1นะฮะก็เป็นได้นะครับสำหรับในสูตรเลขวิ่งตัวเดียว ต่อไปในสูตรที่2นะครับก็จะเป็นในสูตรจับนะครับ8ชุดเนาะในงวดที่แล้วก็ไม่มีตัวเด่นเลยนะครับทั้งเด่น2ตัวแล้วก็เนี่ยตรงเนี้ยไม่มีตัวเด่นสักตัวเลย งวดล่าสุดนะครับก็ได้หลัก10 2กับ3หลักหน่วยเป็น1 2 3นะครับจับคู่ก็จะเป็นในที่นะครับ2 2 1 2 2 2 3 2 4นะครับ3 1 3 2 3 3แล้วก็3 4นะครับอันนี้ก็จะเป็นในสูตรแรกนะครับ8ชุดเนาะ8ชุดนะครับจะมีอยู่อีกสูตรหนึ่งนะฮะสูตรนี้ก็เนาะ งวดที่แล้วก็น่าจะเข้านะเพราะว่างวดก่อนมันหลุดนะครับสูตรนี้เนี่ยเสียดายนะครับ แต่ก็ยังมีในเด่น3นะครับมีในเด่น3เด่น4อยู่นะครับสลับในที่ในเลขเด่นเนาะ นะครับ แต่หลัก10เนี่ยไม่มานะครับไม่มีเนาะอ่ะงวดที่แล้วหลุดงวดนี้ก็ขอให้เข้าแล้วกันสูตรนี้ก็ เข้าบ่อยอยู่นะครับเนาะหลังๆนี่แต่ก็หลังๆนี่หลุดมางวด2งวดแล้วนะครับอาจจะกลับเข้ามาเข้างวดนี้ก็ได้นะครับก็หลัก10 4กับ3นะฮะหลักหน่วยเป็น9 0 1 2นะฮะก็จะได้ในชุดนี้นะครับสำหรับในสูตรนี้ก็จะเป็นในที่ใน4 49 40 41 แล้วก็ 42 นะครับ 393 031 นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ 32 นะครับสำหรับใน 8 ชุดนะฮะสูตรที่ 2 ต่อไปในสูตรที่3นะครับก็จะเป็นสูตร 6 คู่นะฮะ6 คู่ในงวดที่แล้วก็ 6 กับ 7 มี 6 7 8 เนาะเลขก็ไปออก 6 ตัวนะครับ 6 7 เนาะนะครับอ่ะงวดนี้ล่าสุดนะครับขอให้มาออกในที่ใน 4 ตัวแล้วกันนะครับก็หลัก 10 8 กับ 9 นะครับหลักหน่วย 3 9 แล้วก็ 0 ได้ 6 คู่นะสำหรับในที่ในสูตรนี้ก็จะมีนะฮะในที่ใน 8 3 8 9 8 0 9 3 9 9 9 0 นะครับ 6 คู่เท่านั้นนะฮะสำหรับในที่ในสูตรนี้ก็ลองนำไปลุ้นนะฮะลองนำไปซื้อหวยลาวกันนะครับต่อไปเป็นสูตร 3 ตัวนะฮะสูตร 3 ตัวสูตรนี้ก็ใช้มาหลายงวดอยู่เหมือนกันนะครับงวดที่แล้วก็ตัวเด่น 2 ตัวปกติจะมานะครับเนาะ ไม่มานะฮะ งวดล่าสุดก็ 2 กับ 3 นะครับนี่แหละเด่น 2 เด่น 3 นี่แหละนะครับสักตัวหนึ่งนะครับจะติดมานะครับผมเชื่อว่ามีใน 2 ตัวนี้แน่นอนนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะถ้าสูตรยังเดินดีต่อนะครับจับ 3 ตัวก็จะได้นะครับในที่ใน 4 4 2 2 นะครับแล้วก็ 4 2 3 นะครับหลักร้อย 4 หลัก 10 2 หลักหน่วยก็จะเป็น 2 แล้วก็ 3 นะครับ 3 ตัวในสูตรแรกนะครับ ต่อไปเป็นสูตรเลขเด่นนะครับเลขเด่น4 ตัวก็อาจจะมีจับวนมาสักตัวงวดที่แล้วมันเป็น0นะครับมันก็เลยต้องมีเด่น 6 เด่น 7นะฮะแต่เด่น 6 เด่น 7 นี้ไปออก 6 ตัว นะครับงวดที่แล้วไม่มาตัวเด่นเลยนะครับงวดนี้ก็ขอให้มี 9 6 3 0แล้วกันในงวดล่าสุดนะครับ ก็ลองนำไปจับวินกันนะครับเนาะบางงวดก็ถูก 3 ตัวก็มีนะครับสูตรนี้นี่เนี่ย งวดนี้ติดเด่น 9 6 3 0 ไว้แล้วกัน นะครับเนาะลองดูแล้วกันนะครับ9 9 ก็มีนะครับสูตรนี้ก็มี 9 สูตรนี้ก็มี 9 6 มีไหม6 ไม่มีก็ตัดออกไปเลยก็ได้ในงวดนี้นะครับส่วน 3 นะครับ 3 นี่ก็มีอยู่สูตรนี้ก็มี 3 อันนี้ก็มี 3 นี่ก็มี 3 นะครับส่วน0สูตรนี้มี 0 แล้วก็มี0นะก็ลองนำเลนตัวนี้ไปจับดูแล้วกันนะแต่ก็ไม่แน่นะครับบางที 6 อาจจะมาก็ได้นะครับต่อไปในสูตร 3 ตัวนะครับ สูตร 3 ตัวซึ่งสูตร 3 ตัวสูตรนี้นี่นะงวดที่แล้วที่ผมเขียนผิดนั่นแหละนะครับเนี่ยมันต้องเป็น2เนาะนะเดี๋ยวผมเขียนหลักร้อยเป็น 5 หลักร้อยต้องเป็น 2 แล้วก็ 1 นะครับนะในงวดล่าสุดนะครับ 3 ตัวเนาะก็จะได้นะครับในที่หลักร้อยนี่เป็น3 3 กับ 2 นะครับหลัก 10 เป็น 4 กับ 3 นะก็จะได้ที่ใน 3 3 4 2 นะครับ 3 3 2 นะฮะแล้วก็ 2 4 2 นะครับแล้วก็ 2 3 2 นี่แหละวันนี้จับถูกอยู่เนาะ หลักร้อยหลัก 10 หลักหน่วยนะครับ ก็นำไปตัดซื้อ2ตัวด้วยนะครับอาจจะมาในที่ใน2ตัวล่างก็ได้นะครับเนาะอ่ะโดยรวมเลยนะครับทั้งหมดนะครับทั้งมวลของในแต่ละสูตรนะครับก็จะได้ในชุดประมาณนี้แหละนะครับเนาะอ่ะชอบสูตรไหนนำไปซื้อนะครับนำไปจับนะครับเนาะอ่ะสูตรไหนจะมาสูตรไหนจะหลุดนะฮะก็รอลุ้นกันแล้วกันนะสำหรับในงวดของวันที่25นะครับสำหรับในงวดของวันจันทร์นะครับวันจันทร์ก็ขอให้โชคดีกันนะก็รอไปดูในชุดสรุปนะครับว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับเนาะ สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องนะฮะหวยลาวทุกท่านกันเลยนะครับก็สำหรับในงวดที่แล้วก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับไม่มานะครับก็มี3เนาะผมให้ไป3ในหลักหน่วยอยู่แต่ไม่ได้จับไปให้นะครับ4 3เนาะ นะครับพอ4 2แล้วจับให้4 3ไม่จับนะครับเนาะนะครับแม่นบ่ล่ะเอาของงวดไหนมาเนี่ย นะครับ ก็มันไป ออกในวันพุธเนาะวันพุธที่ผมให้ไปตัวเน้นๆเลย3 4นะครับก็มาออกในวันศุกร์เลขชอบบอกย้อนหลังนะครับอ่ะวันนี้ก็ขอให้มาตรงๆวันแล้วกันนะครับหรือใครอาจจะไปเอาในสูตรก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับเนาะอ่ะสูตรแต่สูตรในงวดที่แล้วก็หลุดทุกสูตรเลยนะครับในงวดนี้ก็ขอให้เข้าทุกสูตรเลยแล้วกันใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับในที่ในคลิปนี้นะครับมาดูแนวทางวันนี้กันนะครับลาวพัฒนา นะสำหรับในงวดวันที่25นะครับ25ธันวาคมก็อีก3งวดนะครับเนาะวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะ3งวดสุดท้ายของในปี66แล้วนะครับยังไงก็ขอให้3งวดส่งท้ายปีนี้นะครับก็ขอให้เข้าทั้ง3งวดเลยแล้วกันสาธุเด้อนะครับเนาะเขาให้เข้าตัวเน้นๆนะครับวันนี้ให้ไป825นะครับ เด่น8เด่น2เด่น5น้ำตัวเก้านี่แหละนะครับ2เนี่ยน้ำจนก็สีมานะครับ พอให้ไปไม่ออกนะไม่ออกอีกงวดหนึ่งนะครับขอให้มีแล้วกันนะครับจับคู่ก็จะเป็นในที่ใน8 8 8 9 8 0 8 7 8 5 8 3นะครับสลับในที่ในเด่น8นะฮะใครชอบเด่น8ก็จับไปแค่ใน6คู่นี้ก็ได้ไม่ต้องไปซื้อเยอะนะครับคงจะไม่มีใครที่ไปซื้อนะครับทั้งนะครับกี่คู่เนี่ย6 2 2 6 3 18เนี่ยคงไม่มีใครซื้อไปทั้ง18คู่หรอกนะครับไหนจะไปกลับอีกนะครับเลือกเอาตัวที่ชอบนะฮะถ้าผมรู้ว่ามันจะออกตัวไหนเน้นไหนตัวเดียวไปแล้วนะครับเนาะอีกชุดหนึ่งตัวเด่นเป็น2 8 2 9 2 0 2 4 2 3แล้วก็2 6เนาะนะครับ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันขอให้มาแล้วกันนะครับขอให้มีในชุดเด่นแต่เลขไม่ค่อยชอบออกตัวกันเลยนะครับหลังๆนี้นะครับอ่ะวันนี้อาจจะมาตัวกันก็ได้นะครับเพราะว่างวดที่แล้ว3ก็ให้เป็นในตัวกัน นะครับวันนี้กันไว้ในที่ใน5นะครับ5 7 5 9 5 0 56 53นะครับแล้วก็จะเป็นในที่51นะฮะสำหรับในชุดในเด่น5นะครับก็ขอให้5มานะครับขอให้มีในที่ในเด่น5แล้วกันนะขอให้โชคดีมีเด่น8เด่น2เด่น5นะครับขอให้ปังๆกันเด้อ3ตัวก็จะเป็นในที่ใน842นะครับ856เนาะแล้วก็จะเป็นในที่ใน880นะครับ3ตัว3ชุดแล้วก็ขอให้โชคดีนะครับ3ตัวแตกเลยแล้วกันนะอีกชุดหนึ่งจะเป็นในที่ใน582นะครับ756เนาะแล้วก็จะเป็นในที่251นะครับ3ตัวนะ3ตัว3ชุดลองติดไว้น้อยๆแล้วกันติดไว้น้อยๆพอได้ลุ้นแล้วกันเผื่อฟุกนะฮะเผื่อโชคดีถูก3ตัวไม่แน่นะครับก็เคยเข้าอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะใครที่โชคดีถูกหวยแล้วก็อย่าลืมนะฮะนำเงินที่โชคดีถูกหวยไปทำบุญทำทานด้วยเด้อนะครับเรื่องนี้ใช่ว่าจะขึ้นอยู่กับผมนะครับเป็นเพียงผู้เดียวนะครับต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยนะครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกไม่จำเป็นต้องไปซื้อจับไปหลายตัวบางท่านก็นะครับไปตามในที่ในสูตรนะครับบางท่านก็นะครับผมให้ไปไม่ถูกบางท่านก็นำไปจับถูกนะครับบางงวดผมให้ไปถูกสมาชิกบางท่านก็ไม่ซื้อไม่ชอบนะฮะอ่ะตามดวงเลยแล้วกันนะครับเนาะยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ